วันที่ 4 เดือน สกลนคร นาแก่ปลาปาก มาที่ ทางแยกแล้ว ข้าง วัด ธาตุเรณู อำเภอตำบลเรณูอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม เรามาที่ ที่เราต้องการศึกษาค้นคว้า ตอนเช้า ของวันที่ 4 เดือนพฤษภาคม 2568หลวงพ่อกำลังทำความสะอาด วัด พระธาตุเรณู ดูสถาปัตยกรรมเป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่หมดแล้ว สวยงามร่มรื่น มาดูพระธาตุเรณู องค์ ประวัติ มีขนาดเล็กกว่าสร้างเมื่อปี 2461 โดย พร้อมด้วยเจ้าเมืองและชาวเรณูสูง 35 เมตร คู่เมืองของโดยจำลองรูปทรงมาจากพระธาตุองค์เดิมคือองค์กรที่จะลบในปี 2518 ก็เคยลบปี 2518 นะครับ ก็ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ เมื่อ 15 มีนาคม 2519 งานนมัสการพระธาตุเรณูทุกๆวันขึ้น 14 ถึง 15 ค่ำเดือน 4 รวม 3 วัน 3 คืน อันนี้เป็นประวัติ ปัจจุบัน คร่าวๆ ส่วนมากก็จะเป็นคำนมัสการ การนมัสการ ปุริมะทิสาสะเรณูนครรัสเมงสมะ เทราทัพ พระบินามเจติยัง ศิรสานามามิอิมินาปุญญกเมนะสทาโสติภวันตุเต ก็เป็นกล่าวคำสวด นะครับถึง ประติมาของพระเรณู พระธาตุเรณู ถอดรองเท้า คำนมัสการ เป็น ธาตุเรณู นี่องค์ นี้เป็นองค์ปัจจุบันนะครับ เรามาดูสถาปัตยกรรมที่เขาแสดง ให้เห็นว่าเป็นอาณาจักรสมัย ทวารวดีหรือขอม นี่คือ ซุ้มประตูครับซุ้มประตู ซุ้มประตูนะ ซุ้ม นะซุ้มประตูใช่เลยครับ ซุ้มประตู นี่ก็ซุ้มนี่ก็เหมือนกันเขาก็ยังไม่ทิ้งร่องรอยเดิม เป็นลาย กระหนกไทย แสดงว่าคน นะฮะ พระพุทธรูป สมัย ทวารวดี ถ้าเป็นปางยืนก็ประมาณนี้ จะมีเปลว ประกาศ พระนาสิก ประโอษฐ์แก้มแล้วก็ที่สัญลักษณ์ก็คือขอบนี้ นี่คือศิลปะสมัย เนี่ยศิลปะสมัยทวารวดี ส่วนพระพุทธรูปที่ตั้งนี้คือสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย ปางสมาธิเพชร นี่ก็เป็นสมัยสุโขทัยนะครับนี่คือพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัย นี่พุทธรูปสมัย คือเขาจะก็คงจำลองมา เป็นพุทธรูปล้านนา ล้านช้าง วันนี้ก็ที่ปะปน สถาบันพระพุทธรูปนะ การสร้างขึ้นมา แต่มาดูที่รั้ว รั้วที่ส่งเนี่ยส่งเรือสำเภา นี่ฮะแสดงว่าคนสร้าง ก็รู้ว่าเป็น นะฮะ เขาเอกลักษณ์คนโบราณเขาจะทิ้งไว้ให้เราเห็น โลเรือสำเภา นะฮะคือขอบ โลเรือสำเภา ก็ปะปนกันนะทางพระพุทธรูป นะแต่ซุ้มประตูนี่เป็นซุ้มประตูที่เห็นชัดว่า ก็ยังคงอนุรักษ์เดิมอยู่ นะครับ นะสัญลักษณ์ให้เห็นเลยก็คือ หมาย12นะ และทรงที่เป็นให้รู้ว่า สมัยทวารวดีทรง นี่ครับ ฐานเจดีย์ ฐานเจดีย์นะครับ เนี่ยฐานเจดีย์ เขาจะทำทิ้งไว้ให้เป็นทรง โลสำเภา นะโลสำเภาให้เห็นชัดเลย นะ ฐานทุกฐาน พระธาตุ จะเป็นทรงทวารวดีคือมีโลสำเภา ครับ ขอบคุณมากครับ